ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยดีนี่เบบี้โลชั่นและเบบี้ออยสมายบูสเตอร์ซีรีส์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
เร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดสด
ใครไม่ทานเนื้อเขาก็มีหมูด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูหมูเด้งนะบะช่อเนื้อหมูลูกชิ้นมีหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาเป็นครอบครัวใครกินหมูก็มีใครกินเนื้อก็มีต้องแจ้งก่อนขอก๋วยเตี๋ยวหมูเกาเหลาแม่จะได้ใส่เครื่องมาเอาเหมือนที่แม่ขายเลยนะ
ใช่ค่ะ ได้ได้ โอเค ได้ได้ได้
ส่งมาทักจานหนึ่งแม่จ๋าเอามันละ
ได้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 
เนื้อจัดไปแล้วเด็ดจริง สมคำล่ำลือค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่กินเนื้อ ที่ร้านของแม่นาคเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูให้ได้กินด้วย วันนี้เจ๊บุ๊กขอเป็นตัวแทน ชิมให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน ดูสิว่าจะเด็ดสู้เนื้อได้หรือเปล่า
แม่หมูแม่ชิ้นใหญ่มากจริงๆอ่ะดูดิเนี่ย
มาเต็ม
อันนี้คือเนื้อหมูหั่นใช้หมูส่วนไหนคะ
ถูกต้อง เออมันมีสามชั้นสองชั้นแล้วก็สันคออืม
ที่บุกกกินคือ
น่าจะเป็นสามชั้น
แต่มันไม่มันนะ
ใช่เพราะแม่จะไม่เอามัน
อ๋อ
แม่จะกินคลีนใช่ใช่จะไม่เอาจะไม่เอามัน
ส่วนสามชั้นไม่ไม่มีมัน หมูบะช่อหรือหมูเด้ง
ไม่ใช่ถูกต้อง
อืมมีแต่อืออาหารตลอดเลยอ่ะอร่อยมากลูกค้าที่มาจากแม่ไกลสุดมาจากที่ไหน
เออบินตรงมาจากอเมริกาเนอะ
ฮะ
ถูกต้องเลยมาเนอะแล้วก็อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เขาก็ซื้อกลับบ้านเขาบอกว่าบ้านเขาไม่ไม่ไม่มีกินขนาดนี้ไม่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้
อืมนี่แหละคือความสุขของเราแล้วความสุขของแม่ค้าแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ที่ลูกค้าได้กินของอร่อยได้กินของดีแล้วก็มีความสุขกลับบ้าน
ใช่ ใช่ลูก
มาร้านก๋วยเตี๋ยวประตูน้ำบ้านเกาะไม่ต้องกลัวไม่อิ่มค่ะคุณผู้ชม ที่นี่เขามีข้าววางไว้ให้เป็นจุดๆ สามารถตักได้ไม่อั้น ฟังไม่ผิดค่ะ ตักได้ไม่อั้น เพียงอิ่มละ สิบบาทเท่านั้น เกาเหลาถ้วยหนึ่ง ข้าวปลาไปสัก สามสี่ถ้วย แม่นาคเขาก็ไม่ว่า กินไปเถอะ
เคยมีคนกินแล้วจะไม่จ่ายตังค์ด้วยแม่ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ถูกต้องถูกต้องเออมากันแปดที่เนอะ
เออ
เขาบอกว่าเขาดูใน TikTok ว่าของเราน่ะของร้านเนี้ยคือทั้งหมดเนี่ยคือบุฟเฟ่ต์คืออิ่มละห้าสิบคือจะไม่จ่ายตังค์เลยจะไม่อะไรเลย
แล้วแม่ทำไง
บอก ก็บอกว่างั้นคือทานฟรีได้เลยแล้วแต่เลยจะนั่นเลยแต่ของเราไม่มีนะอิ่มละห้าสิบของเราคือขั้นต่ำคือห้าสิบข้าวคืออิ่มละสิบบาทต่อท่าน
เออ แล้วเขาจ่ายไหมสรุป
ไม่จ่าย
คือจริงๆแล้วเราต้องเห็นใจกันนะอย่างบุโกเวลาไปร้านไหนอะถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเราก็แค่ถามว่าอ้าวไม่ได้ขายแบบนี้หรอคือเรารู้แหละว่าตั้งใจตามมาที่รีวิวแต่บางทีที่รีวิวมันก็ไม่ได้ตรงกับในสิ่งที่เราเป็นความจริงไง
ใช่ ใช่อืม จริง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 
ก็อย่างที่บอกแหละเธอบางทีโซเชียลมันก็เป็นดาบสองคม
จ็บมาเยอะแต่ด้วยความใจรักแม่นาคก็สู้สิคะจนทุกวันนี้ขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี บางวันเนี่ยขายได้เป็นร้อยกิโลบ้าบอ ที่ขายดีแบบนี้เพราะความตั้งใจทำเนื้อส่วนต่างๆให้ออกมายั่วน้ำลายลูกค้าแบบฟาดฟาดแต่แม่นาคบอกว่าน้ำซุปก็คือหัวใจสำคัญเพราะขายก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปก็ต้องนำจะหนูวันนี้เจ๊บุ๊กขอบุกไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับก้นครัวแม่นาคว่าเขาทำน้ำซุปยังไงให้หอมยั่วเบอร์นี้
ตื่นลูกตื่นลูกตื่นลูกทำงานลูกทำงานลูกทำงาน
อุ้ย แม่กำลังขออยู่เลยกำลังไล่มนต์อยู่เลยอะ
ทำงานลูก ทำงานลูกทำงานทำงาน
โถเอ้ยคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บุโกะบอกว่าเดี๋ยวบุโกะเนี่ยจะมาล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับ
ได้ค่ะ
น้ำซุปหอมๆจากแม่เพราะฉะนั้นแม่จะต้องสอนหนูนะเริ่มต้นจากไหนคะแม่
ค่ะค่ะได้ ได้เลย เกลือนะคะ
ใส่เยอะไหมคะแม่
ไม่ต้องเยอะขยุ่มหนึ่งขยุ่มเพราะเกลือมันจะเค็ม <laughs> ลีลานะลีลามากโอ้โห <laughs> ได้เลยได้ได้
เอ อ
ขั้นตอนที่สองคือพริกไทยนะคะ
และนี่นะคะก็อย่างที่บุโกะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะอย่างพริกไทยถ้าเราใช้พริกไทยสวนแท้พันธุ์ดีนะมันจะช่วยทำให้อาหารหอมอร่อยน่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะอย่างร้านแม่นาคนะคะเลือกใช้พริกไทยขาวเม็ดนะคะของไร่ทิพย์ซึ่งเมล็ดพริกไทยของไร่ทิพย์เนี่ยเขาคัดสรรนะจากเมล็ดพริกไทยสวนแท้ๆนะคะไม่แปลกใจเลยนะคะที่น้ำซุปของแม่นาคเนี่ยนะคะจะหอมอร่อยกลมกล่อมเตะจมูกแบบนี้ค่ะนอกจากจะช่วยอาหารนะคะมีรสชาติที่ดีแล้วพริกไทยขาวนะคะยังมีสรรพคุณในการช่วยถนอมอาหารนะคะประเภทเนื้อสัตว์ต่างๆด้วยนะคะหรือจะเอาไปหมักเนื้อสัตว์ต่างๆก็ได้ด้วยนะ
ใช่ลูก ใช่ใช่ลูก อืม ใช่ตำไม่ต้องละเอียดมากนะลูกนะ
แม่หนูจำถูกไหมดูดูนะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่ร้านน่ะ ผู้ชายมาเข้าเติมแน่เลย <laughs> กระเทียม
กระเทียมใส่เยอะไหมคะแม่
ใช่เอาประมาณสักสิบ
ประมาณสิบกีบแม่ว่างั้น
เกินกว่านั้นก็ได้มันเป็นเป็นความหอมอยู่แล้ว
ก็แล้วแต่เรา
ได้หรอกได้ส่วนผสมที่สัตว์สำคัญหน่อยเนาะ
ค่ะ
ก็คือเกากี้นะคะ
อันนี้ไม่ต้องตำ
ไม่ต้องตำหรอกใส่ไปในน้ำซุปหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยอ่าแล้วก็น้ำตาล
โอเค น้ำตาลปี๊บ
ปี๊บ แล้วก็
ดอกกล้วยกักใช่ไหมคะ
หนูรู้จัก
รู้จักค่ะแม
รู้ใช่ใช่และที่สำคัญบางคนบอกว่าร้านน่ะไม่ต้องใส่ผงพะโล้แต่แม่จะใส่
่
เพราะมันต้องมีนิดนึงเนอะ
ให้มันหอม
ไม่ได้ใส่เยอะไม่ได้ใส่เยอะเลยนะผงพะโล้ใส่ประมาณ
ใส่ให้มันเป็นกลิ่นกลิ่นเฉยๆ
ถูกต้องถูกต้องเลยใส่ให้มีกลิ่นเฉยๆแค่นั้นเอง
สิ่งที่ทำให้น้ำซุปที่นี่แตกต่างจากที่อื่นๆก็คือแม่นาคเนี่ยเขาจะใช้หมูสามชั้น มันน้อยมาต้มทำเป็นเบสน้ำซุป และตื่นมาต้มตั้งแต่ตอนตีสี่นะกว่าจะออกมาเป็นน้ำซุปที่มีกลิ่นหอมอร่อยมันน้อยแบบนี้แม่ ไม่ง่ายเลยละค่ะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าในน้ำซุปนะคะ แม่เขาใส่พริกไทยขาวแบบเม็ดถูกต้องไหมแต่ในถ้วยต่อถ้วยชามต่อชามเนี่ยแม่เขาก็จะเลือกพริกไทยป่นนี่เลยนะคะพริกไทยขาวป่นตาไร่ทิพย์ใส่ในถ้วยต่อถ้วยเพื่อเพิ่มความหอมอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้นใช่ไหมคะแม่
ใช่ลูก ใช่ค่ะ ใช่ใช่ลูกใช่ใช่ขอ confirm นิดนึงเมื่อก่อนเราก็ใช้เนอะเอาไว้ตามโต๊ะและลูกค้าน่ะคือเอากลับบ้านเนอะ
ว้ายอย่างเงี้ย
แม่เลยมาไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์นะ
แล้วเหยาะดีกว่า
นะไว้ใช่ประมาณนี้เลยค่ะ
เอ อคุณผู้ชมกินแล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านหรอก
ค่ะ <chuckles>
เนาะเอาแค่พอดีพอซื้อก๋วยเตี๋ยวเขาห้าสิบบาทจะเอาพริกไทยเขากลับบ้านหรอ
ค่ะ ค่ะ
ใจเย็นๆหนูซื้อเอานะอืม ทางรายการตลาดสดพระรามสี่นะคะขอมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตาไล่ทิพย์หนึ่งกระเช้าให้กับทางร้านเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวประตูน้ำบ้านเกาะจังหวัดอยุธยายังโดดเด่นจนแม่ช้อยนางรำก็ยังมาลองความอร่อยถึงที่ร้าน
ขายเริ่มต้นตั้งแต่กี่กิโล
เมื่อก่อนเนี่ยแค่ยี่สิบสามสิบโลเนอะ
เออ
แล้วพอเริ่มคนรู้จักเยอะวันธรรมดาคือห้าสิบเสาร์อาทิตย์ก็เป็นร้อย มีมาเทเนอะบอกว่าจะมายี่สิบกว่าเนอะแม่เตรียมไว้เตรียมของไว้ไม่มา พอโทรกลับไปบล็อกเบอร์เลย
วาย หั่นชิ้นใหญ่ขายชิ้นใหญ่แบบนี้จนโดนดราม่า
เธอขายแบบนี้เธอหั่นชิ้นแบบนี้ร้านอื่นเขาจะอยู่ไม่ได้ เราอยากจะให้กินที่ของที่อร่อยและประทับใจของที่บ้านเรากลับไปเนอะ
ตลาดสดพระรามสี่